ต่อมา กตนก็เลยจะเสนอแนวคิดหรือว่าแนวทางการพัฒนาการจัดทำแผนให้ advance ยิ่งขึ้น ซึ่งจริงๆอ่ะแผนการควบคุมภายในกับบริหารความเสี่ยงอ่ะ ถ้าถ้าหลายคนสงสัยอ่ะแบบมันเหมือนกันไหมหรือว่ามันมีความเชื่อมโยงกันยังไงมีมีหลายคนสงสัยไหมคะว่าสองเรื่องนี้มันเหมือนกันไหมหรือมันมีความเชื่อมโยงกันยังไง หรือเราต้องทำแยกแบบเป็นแผนบริหารความเสี่ยงแบบ pure ๆไปเลยสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์มันไม่เหมือนแผนบริหารความเสี่ยง หรือไม่เหมือนแผนควบคุมภายในนะคะ จะบอกว่าในเรื่องของแผนบริหารความเสี่ยงกับแผนควบคุมภายในอะค่ะมันเป็นเรื่องที่แบบเกี่ยวเนื่องกันนะคะ แผนบริหารความเสี่ยงนะคะ เราจะมองมาตั้งแต่แบบ top top down ลงมานะคะ มองมาตั้งแต่ top down ลงมาจากในเชิงของยุทธศาสตร์ผู้บริหารลงมา ส่วนแผนควบคุมภายในสะท้อนมาตั้งแต่ bottom up ขึ้นไปในชั้นของกระบวนการผู้ปฏิบัติงาน มันจะถึงจุดกึ่งกลางที่เราแบบมาเจอกันนึกออกไหมเพราะฉะนั้นอ่ะการสะท้อนแบบ สามร้อยหกสิบ องศา เราจะเห็นในภาพของการบริหารความเสี่ยงระดับองค์กร แต่มันจะต้องถูกสะท้อนมาจากชั้นของ bottom up ขึ้นไปหาข้างบนนะคะ เพราะฉะนั้นอ่ะความแตกต่างของมันที่ชัดเจนก็คือ หนึ่ง แผนบริหารความเสี่ยงจะเป็นในเรื่องของตอบสนองวัตถุประสงค์ตามมาตรฐานเนาะแค่สี่ด้านก็คือจะมีด้าน strategic หรือด้านยุทธศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้อง ด้านอื่นจะเป็น โอ เอฟ ซี เหมือนเดิม แต่ถ้าเป็นควบคุมภายในเมื่อกี้เราคุยกันแค่สามด้านก็คือด้าน โอ เอฟ ซี อันนี้คือความแตกต่าง นะคะอ่ะทีเนี้ยในเรื่องของการกระบวนการทำงานนะคะในภาพของการบริหารความเสี่ยงระดับองค์กรอ่ะเราจะมองในภาพของยุทธศาสตร์การบริหารงานภาวะการตัดสินใจในภาพรวมแผนงานโครงการ ซึ่งของกรมเราอะมีทำแผนบริหารความเสี่ยงสามระดับเหมือนกันก็คือหนึ่งระดับองค์กรสองระดับแผนงาน โครงการกิจกรรมสามระดับหน่วยงานย่อยนะคะ ซึ่งทางส่วนแผนงานอยู่ในฐานะฝ่ายเลขาก็จะถูกหยิบยกขึ้นไปจัดทำในภาพของระดับองค์กรอีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราจะให้ดูความเชื่อมโยงว่าเส้นความเชื่อมโยงของการควบคุมภายในกับการบริหารความเสี่ยงมันจะเชื่อมกันณจุดไหนนะคะ อันนี้เป็นแนวทางการพัฒนาการทำแผนควบคุมภายในใหม่ที่ทางกตนอาจจะเสนอให้มีขึ้นในอนาคต หรืออาจจะแบบอยู่ในชั้นของการปรับปรุงกระบวนการทำงานให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะอ่ะก็คือหนึ่งเหมือนเดิมเลย เราจับมาจากจะจะทำแผนเราจะทำแผนการควบคุมภายในก็คือดึงมาจากภารกิจกิจกรรม มีการระบุความเสี่ยง มีการควบคุมภายในเหมือนเดิมเลยนะคะ อันนี้คือแผนแผนก็คือจบแค่จบแค่ช่องสามสี่ห้านะคะ แล้วก็ช่องนี้ ทีนี้ในเรื่องของหกเจ็ดแปดในช่องนี้ค่ะ มันจะเกิดในช่วงของการประเมินในรอบหกเดือนหรือสิบสองเดือน ซึ่งเราก็ทำอยู่แล้วนะคะ ในรอบหกเดือนสิบสองเดือนนะคะ ทีเนี้ยของกตนในช่องนี้ค่ะ จะเกิดความเสี่ยงร้อยก็คือเต็มร้อยก่อนในแผน เต็มร้อยปุ๊บพอเราประเมินรอบหกเดือนหรือสิบสองเดือนนะคะ เราก็นำมาประเมินตามแบบฟอร์มที่เรากำหนดนั่นแหละ รอบหกเดือนสิบสองเดือน แล้วก็ดูไทม์ไลน์ว่า หกเดือนแล้วเสร็จไหมตามเวลาไหมหรือสิบสองเดือนแล้วแบบโอ้มันคาบเกี่ยวออกไปเป็นเป็นของปีงบประมาณต่อไปอ่ะ เราก็มองว่ามันคือปัญหาและปัญหาปุ๊บเหมือนเดิมเลย ปัญหาอีเจ้าตัวปัญหาเนี่ยเราต้องมีการจัดการสักทีและมันแบบ ซ้ำซ้ำเกินไปแล้วมันไม่ได้แล้วมันทำให้แบบหน่วยงานเราแบบดูภาพลักษณ์ไม่ดีหรือว่าแบบกตนเข้าไปตรวจก็แบบเจอแต่ประเด็นเดิมๆอย่างเงี้ยเคยให้ความเห็นแล้วนะเรื่องนี้ทำไมยังเจออีกนึกออกไหมคะในในภาพของการทำงานอ่ะงั้นเราต้องแบบมีการจัดทำแผนการเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานนะคะ เพื่อลดต้นทุนเพิ่มโอกาสหรือว่าปรับปรุงกระบวนการทำงานให้ดียิ่งขึ้นไปนะคะ เพื่อจะปิดอีความอีเจ้าปัญหาตัวนี้แหละ ที่เราปวดหัวกันเนี่ยให้มันดียิ่งขึ้นนะ ทีเนี้ย พอเราทำเสร็จปุ๊บประเมินรอบสิบสองเดือนเสร็จปุ๊บภายหลังการติดตามรอบสิบสองเดือนนะคะเราจะนำความเสี่ยง จากการติดตามมาจัดทำแผนควบคุมภายในใหม่ ซึ่งความเสี่ยงเดิมตรงนี้ทั้งร้อยอ่ะยังเป็นร้อยอยู่นะ จากเดิมที่เราเมื่อกี้ที่เราถูกสกัดกั้นด้วยเกณฑ์ความเสี่ยงร้อยเหลือห้าสิบของกตนจะเสนอเป็นร้อยร้อยเหมือนเดิม ตรงนี้ก็คือร้อยเหมือนเดิม แล้วถึงเข้าตารางประเมินความเสี่ยงโอกาสกับผลกระทบในสิ้นปีงบประมาณ เพื่ออะไร เพื่อให้เห็นว่าในภาพของร้อยเป็นเครื่องมือให้หนึ่งก็คือมีประโยชน์ก็คือหนึ่งเป็นเครื่องมือให้ผู้บริหารกำกับดูแลในภาพของหน่วยงานสำนักทรัพย์สินทรัพย์กองได้ อย่างง่ายเลยว่าความเสี่ยงในร้อยในมือที่ฉันเห็นหรือระหว่างปีอาจจะมีความเสี่ยงใหม่ๆเกิดขึ้นมา แล้วก็ใส่เข้าไปอย่างเงี้ยค่ะ สามารถ control ได้เป็นภาวะของการตัดสินใจในเชิงบริหารได้อย่างดี แล้วเราถึงเข้าตารางสรุปความเสี่ยงใน part ของการแบบโอกาสคุณผลกระทบ แล้วเราก็สกัดความเสี่ยงในแผนเดิมเนี่ยที่เราประเมินในรอบปีเนี่ยในรอบสิบสองเดือนเนี่ยทั้งหมดเนี่ย เอามาเข้าว่าความเสี่ยงไหนที่ยังอยู่ในระดับที่ยอมรับได้ คือความเสี่ยงระดับต่ำความเสี่ยงปานกลางสูงสูงมาก ความเสี่ยงที่มันเกินค่าความเสี่ยงที่ยอมรับได้ มันเกิน over ออกไปอ่ะให้เรานำความเสี่ยงที่มัน over ขึ้นไปเนี่ยเกินเกณฑ์เนี่ยยอมรับได้เนี่ยไปใส่ในแผนบริหารความเสี่ยง เพื่อให้เราบริหารในภาพรวมขององค์กรอีกทีหนึ่งนะคะ หรือเป็นแผนภาพบริหารความเสี่ยงระดับหน่วยงาน เพื่อให้เราตระหนักว่าโอเคอีเนี่ยมันเกินค่าเป้าหมายนะที่เราวางไว้ อาจจะแบบยกตัวอย่างเช่นอ่าอ่าเกณฑ์ความเสี่ยงในเรื่องของการทุจริต เรามีนโยบายว่าเราปฏิเสธการทุจริต ไม่ว่าทุจริตอะไรเราปฏิเสธ เราไม่ยอมรับการปฏิเสธนี่เป็นนโยบายผู้บริหารสสกถ้าสมมติมีโอกาสหรือมีช่องโหว่การเกิดการทุจริตนิดนึงและเป็นความเสี่ยงภายในหน่วยงานที่เรามองว่าเราประเมินและมันยังเป็นความเสี่ยงที่สูงมากอีความเสี่ยงประเด็นการทุจริตนี่แหละที่เกินเกณฑ์ที่เรายอมรับได้อะมันถูกประเมินเกินขึ้นไป เรายกประเด็นก้อนนี้ไปใส่ไว้ในแผนบริหารความเสี่ยงระดับหน่วยงาน และระดับองค์กรก็จะถูกกลั่นกรองขึ้นไประดับองค์กรอีกครั้งหนึ่ง อาจจะเป็นเรื่องของนโยบายการเอื้อประโยชน์ที่ออกนโยบายเอื้อประโยชน์ต่อการปฏิบัติงานหรือเข้าข้างตัวเองอะไรเงี้ยค่ะนึกออกไหมอาจจะใช้แบบตำแหน่งหน้าที่ทางราชการเอื้อประโยชน์ให้กับตัวเองพวกพ้องอะไรเงี้ยค่ะนี่เป็นความเสี่ยงที่เราต้องตระหนักหรืออาจจะแบบการนำทรัพย์สินราชการไปใช้ส่วนตัว หรืออาจเวลานำเวลาราชการไปใช้ส่วนตัวอะไรเงี้ยค่ะเป็นประเด็นความเสี่ยงที่ถูกหยิบยกขึ้นไปในภาพกว้างอีกครั้งหนึ่งนะคะอันนี้เป็นแนวทางที่ทางกตนเสนอให้มีขึ้นเพื่อจะแบบปรับให้มันดียิ่งขึ้น แต่ใน part ของการทำงานจริงๆมันอาจจะแบบเป็นการเพิ่มภาระหรือเปล่าอะไรเงี้ยทุกคนก็จะคิดว่าแบบเอ้ย เอาอีกแล้วเป็นการเพิ่มภาระให้ฉันทำงานมากขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่าแต่จริงๆข้อดีของมันอ่ะเดี๋ยวกตนจะแสดงให้เห็นว่าเรามี pro and con ของช่องทางเลือก อันนี้เหมือนมาขายอะไรสักอย่าง แต่จะมาชี้ให้ดูนะคะว่าแบบทางเลือกเดิมนะคะที่เราวางไว้กับทางเลือกใหม่นะคะเป็นยังไงทางเลือกเดิมก็คือข้อดีก็คือประหยัดเวลาลดต้นทุนทรัพยากรคนงานเงินเอาแบบเขาใช้สี่ความเสี่ยงมีร้อย ประเมินความเสี่ยงเอาเฉพาะความเสี่ยงปานกลางสูงสูงมากไปใส่ก็เหลือห้าสิบเราบริหารแค่ห้าสิบก็เพียงพอนี่ลดเวลาไหมลดเวลาประหยัดเวลาประหยัดคนเงินงานไม่ต้องทำเยอะ เออข้อเสียก็คือกิจกรรมการควบคุมที่มีอยู่อะค่ะอาจจะแบบไม่ได้ถูกนำไปใช้ประโยชน์ทั้งหมดที่วางไว้หรือแผนควบคุมภายในที่วางไว้อะไม่ครอบคลุมทั้งหมดจากเดิมความเสี่ยงมีร้อยเราเราควบคุมแค่หนึ่งห้าสิบนึกออกปะมันก็เลยแบบมองว่าแบบเป็นจุดอ่อนหรือว่าสิ่งที่เราควรจะแบบควรตระหนักหรือว่า concern ในเรื่องนี้ต่อมานะ ทางเลือกใหม่อ่าทางเลือกใหม่นี่คือไม่ใช่พรรคนะคะไม่ใช่ชื่อพรรคนะเป็นเป็นทางเลือกเฉยๆทางเลือกก็คือข้อดีก็คือทางเลือกที่กตนให้แนวทางการพัฒนาว่า เราจะมีการจัดวางและควบคุมภายในได้ครอบคลุมความเสี่ยงทั้งหมดภายในสำนักศูนย์ทับกองนะคะแล้วก็ ข้อเสียก็คืออาจต้องพิจารณาถึงผลประโยชน์ที่ได้รับเวทต้นทุนว่าแบบต้นทุนที่เสียไปที่เราต้องใช้คนมากขึ้นเวลามากขึ้นการใช้สมองมากขึ้นในการคิดวิเคราะห์มากขึ้นอะไรเงี้ยมันตอบสนองหรือว่ามันเกิดผลดีกับองค์กรมากหรือเปล่านะคะประเด็นที่สองก็คือข้อเสียคือการตอบข้อดีก็คือการตอบสนองต่อความเสี่ยงได้ทันท่วงที ทั้งประเด็นความเสี่ยงหนึ่งร้อยในแผนเมื่อกี้ ถ้าความเสี่ยงใหม่เข้ามาหรือเหตุการณ์ใหม่เปลี่ยนแปลงเราสามารถตอบโต้ต่อสถานการณ์ฉุกเฉินได้อย่างอย่างดีอย่างรวดเร็วเลยนะคะเพราะเรามีแผนครอบคลุมอยู่ร้อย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 เนาะทีนี้ข้อเสียก็คือต้องพิจารณาถึงต้นทุนเหมือนกันนะคะคือต้องเวทน้ำหนักต้นทุนเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเสนอเป็นแนวทางแนวคิดเฉยๆแต่อาจจะแบบไม่ต้อง นำไปใช้จริงก็ได้นะคะเป็นการพัฒนาในอนาคตที่อาจจะเกิดขึ้นที่แบบทุกคนสามารถแบบทำได้เราเข้าเข้าสู่ขั้น advance และที่เราสามารถบูรณาการระหว่างแผนควบคุมภายในกับแผนบริหารความเสี่ยงทั่วทั้งองค์กรได้นะคะ